สุดยื้อ เลิกกันอีกคู่ ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ตามรายงานพิเศษของสื่อในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ เจบี GOT7 ได้ตัดสินใจกลับไปเป็นแค่เพื่อนกับเมคอัพอาร์ตติสต์ยูทูบเบอร์สาว PURE.D โดยแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าทั้งสองได้แยกทางกันเนื่องจากตารางงานที่ยุ่งของพวกเขา เจบีและ PURE.D เปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม 2022 ซึ่งตอนนั้นพวกเขาออกเดทกันประมาณ 9 เดือน สำหรับ PURE.D หรือ คิมโดฮยอน เธอคือสาวสวยที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลค่อนข้างได้รับความนิยมในด้านการแต่งหน้า รวมถึงผู้สร้างความงามยอดนิยม โดยนำเสนอลุคการแต่งหน้าและการสอนเทคนิคพิเศษต่างๆ ด้าน เจบี ปัจจุบันเป็นศิลปินในสังกัด ซีดีเอนซ่าเรคคอร์ด และมีกำหนดจะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวพิเศษ Seasonal Hidden ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้